ด่านได้เลยนะคะ อยากเล่นด่านไหนเลือกได้เลยนะคะ ปุ่มอยู่ที่ด้านบนมุมขวานะคะ อุ้ยสามเด้งสวยค่ะ มัมมี่ทุกคนแจกสวยเลยทุกคน1,600 1,900มาเลยนะคะ1,000สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนมาเจอกันกับไข่หวานเชิงเซียนค่ะ วันนี้เรามีทุนมาที่ 5,000 บาทนะคะ ทุกคนกับเกมยิงซอมบี้นะคะ ทุกคนนะ เกมนี้อยู่ในค่ายจิรีนะคะ bet ขั้นต่ำ 0.1 นะคะ เราสามารถเลือกห้องได้นะคะ ทุกคนว่าเราจะเล่นแบบคนโสดหรือจะเล่นแบบว่าหลาย ๆ คนนะคะ ทุกคนนะ มาลุ้นกันเลยค่ะ ทุกคน bet 20 บาท โอ้โหคูณ100มาแล้วค่ะทุกคน เก็บไปค่ะ รอบนี้เป็น 2,000 บาทนะคะ โอเคสวยค่ะ ไปกันต่อ ใครที่สนใจอยากเล่นอยากตามนะคะ คลิกลิงก์ด้านล่างใต้คอมเมนต์ไปได้เลยนะคะ มา ด่านนี้เป็นด่านที่2นะคะ ทุกคนเป็นด่านอียิปต์นะทุกคนนะ ยิงไปเลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่ขาดทุนนะคะ ยังมีอยู่ 5,000 เหมือนเดิมค่ะ มาเฮ้ย ได้มาแล้ว1ตัวค่ะทุกคน มาลุ้นกันว่าจะได้กี่ตัวคูณค่ะ แล้วก็เก็บตัวนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคนนะมัมมี่ไป 1,900 ค่ะทุกคนเลี้ยวก็นักกีฬา 1,100 เลยนะคะโอ้โหสวยค่ะอุ้ยมา 90 ตัวคูณค่ะ มารัวๆเลยตัวนี้ 2 เด้งโอ้โห 1,800 ค่ะ 10,000 แล้วค่ะ ตอนนี้กำไร 4,000 นะทุกคนนะ ใครที่สนใจลิงก์ด้านล่างไปได้เลยนะคะ ทุกคนนะ มาไปกันต่อ ตัวโบนัสมาอีกแล้ว ว้ายได้กล่องค่ะอ่ะสวยเลยทุกคนมาลุ้นกันได้กี่ตัวคูณ 2 2 6 ค่ะ เอาไปคูณกันได้คูณ 24 นะคะ 480 บาท ไปต่อเลยค่ะทุกคนโอ้โห 1,000 ตัวนี้ก็ได้เยอะนะคะทุกคนนะมัมมี่ก็ได้เยอะนะคะ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่นะคะทุกคนนะ 1,400 ค่ะเก็บไปอู้มาอีกแล้วค่ะ คูณ 90 เป็น 1,800 ค่ะโอ้โหมาอีกแล้วค่ะทุกคนรัวๆเลยตอนนี้ รัวจัดเลยนะคะ ตอนนี้ 14,000 แล้วค่ะทุกคน เอาดิใครมองหาเกมไม่เจอนะคะ สอบถามแอดมินได้เลยค่ะทุกคนให้แอดมินช่วยหานะทุกคนนะ มาเป็น 2,000 บาทค่ะสวย 16,000 แล้วค่ะ ตอนนี้กำไร 10,000 ค่ะ เวอร์วังอลังการมากทุกคนตอนนี้นะคะ auto ไปได้เลยนะคะ เลือกยิงได้เลยว่าเราอยากยิงตัวไหนบ้างนะคะทุกคนนะ ไปกันต่อ ช่วงท้ายๆจะมีตัวบอสออกมาด้วยนะคะ แต่ละด่านนะคะ เลือกด่านได้เลยนะคะ อยากเล่นด่านไหนเลือกได้เลยนะคะ ปุ่มอยู่ที่ด้านบนมุมขวานะคะ อุ้ยสามเด้งสวยค่ะ มัมมี่ทุกคนแจกสวยเลยทุกคน 1,600 1,900มาเลยนะคะ 1,000 ตอนนี้ขึ้นมา 18,000 แล้วค่ะทุกคนโอ้มาอีกแล้ว สวย ไปต่อค่ะ รางวัลใหญ่ตอนนี้อยู่ที่ 40,000 เลยค่ะทุกคน เอาดิ วันนี้ทุนเราเยอะนะทุกคนนะ ก็ต้องได้กำไรเยอะๆแบบนี้แหละทุกคนนะ ไปกันต่อเลยเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าเป็นตัวใหญ่แนะนำให้ยิงเป็นขวานนะคะทุกคนนะ แต่ว่าต้องเพิ่มจำนวนเงินขึ้นไปเป็นคูณ5นะคะ ขวานนี้ทุกคนเอาไว้ยิงกับตัวบอสก็ได้นะคะ อ้าวบอสมาแล้วค่ะทุกคน สูงสุดเต็มแม็กอยู่ที่ 1,250 ตัวคูณค่ะ มาลุ้นกันเลย รอบนี้มาลุ้นกันค่ะทุกคนว่าตัวนี้จะแตกหรือเปล่านะคะ มีตัวคูณให้ลุ้นด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ สูงสุดคูณ 5 ค่ะ ต่ำสุดคูณ 2 นะคะ ขึ้นอยู่กับว่ามันจะแตกเท่าไหร่ด้วยนะคะ รอบแรก แล้วก็ไปลุ้นเอาตัวคูณทีหลังค่ะ เอ้ย ยังไง อ้าว สวยค่ะ นี่เลยทุกคน 2,500 ค่ะ อ่ะ คูณไหม สวยนี่เข้าโบนัสตัวคูณค่ะ ทุกคน ตอนนี้มีอยู่ 17,000 ค่ะทุกคนนะ รอบนี้จะบวกเพิ่มอีกแล้วนะคะ ลุ้นกัน คูณ 2 ก็ได้ทุกคน คูณ 2 ก็ได้เยอะค่ะทุกคน 2,500 คูณ 2 ก็จะได้ 5,000 ไปเลยค่ะ ยังไง หรือจะเป็นคูณ 5 คูณ 4 เอ้ย อ้าว คูณ 3 ค่ะ อ่ะ สวย 7,500 ค่ะ ทุกคน พอเลยแล้วกันนะคะ ใครที่สนใจอยากไปเล่นเองนะคะ ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คอมเมนต์เลยค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ต้องขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ